สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน เออ สวัสดีด้วยจ้ามือเฮากะ เห็ดยำมาแล้วแล้วค่ะ เห็ดยำมาแล้วเด้อ ทีนี้เราก็จะมา กินกันนะคะ ทุกคนค่ะ เออ มากินกัน มาเว้านัวหัวมวน
นัวคักค่ะรสชาติแบบจึงแห้งนี่
อืม
สดค่ะ อยู่มาถึงเนาะ
อืม
จึง
ผักเขาก็มีมาเป็นส่วนด้วยพี่น้องเดี๋ยวแบบ
รสแห้ง
อืม
นี่บอกกินข้าวอยู่แต่หมู่บ้านเนี่ยต้องมากิน คนทำนะคะทำแซ่บมาก สามารถเปิดร้านได้ค่ะ
ก็ไม่กับบ่ฮู้สิกินหยัง ลูกค้าเงียบ นะครับเขาก็เลยตกลงกันว่า เราจะทำ
ใหญ่กันใหญ่ๆเนี่ยเขาคุยเลย
อุ้ย สิ่งที่พูดได้สิ่งที่พูดไม่ได้ค่ะลูก
สวัสดีแม่
แซ่บ อันนี้เขาเอิญยังไงบ้าง เห็นแล้วเขากินในคลิป
แซ่บอี
เขาจะมากินบอกเติร์นไหมน้องแซ่บ
สาวไทยในต่างแดนนะคะ
อืม คือ
เนื้อบักคัก
คือมันมากนัวมาก
ประเด็นเหลืออีกวะ ได้เหลือแค่ขวดคนเดียววะ
ปลาร้าเหลือหนึ่งขวดปลาแดกเหลือขวดหนึ่ง
อืมอยู่ตรงไหนนอกแบบนี้
อืมอืมอืม กุ้งกับลวกแบบ ลวกเพราะสะดุ้งน้ำห้อนไหมพี่น้อง
สิ่งนี้ขาดปลาร้าได้นะคะ
อืม แพงอ่ะ เอาผักชีมา
แซ่บบักคักเลย
มาอยู่จั่งซี้กะวัตถุวัตถุดิบมีส่ำนี้เฮ็ดส่ำนี้พี่น้องมันก็กินได้อยู่แซ่บอือๆๆๆ
ไปไปหากล่องแล้ว
อืมนัวมากอืม
เขือเทศค่ะ
แบตสิเบิดก็มีบัดนี้
เด่นหลายอยู่ประเทศไทยเป็นยังไงคะประเทศไทยเป็นยังไงบ้างคะฝนตกบอวะฮ้อนบอวะ
ฝนตกอย่าพูดถึงตอนนี้เนาะร้อนก็ร้อนคือเก่าร้อนชื้นแหมบัดนี้ อั่นพวกขอมอเขมอนก็คือเก่าพี่น้อง ตามข่าวอยู่ตลอดอืม
ฝนตกเห็ดก็สิออกเนาะอยู่ประเทศไทยน่ะอย่าไปเก็บเห็ด
เห็ดปวก
อืม
เห็นเขาเจ้าเอาใส่รถขายแหมอยากกินเลยถ้าแม่นห่อมากินพี่ได้คือสิเลิศแกงเห็ดแซ่บแซ่บฉ่ำฉ่ำอืม
กลมกล่อมโลด
มื้อนี้ก็ลงทุนไปเท่าไหร่ลูก
เจ็ดสิบปี
เจ็ดสิบลีก็เจ็ดร้อยบาทไทยนะครับประมาณนั้น
อืมก็จะจะคิดเป็นเงินไทยนะมันจะไม่กล้าไม่กล้าซื้อ
แต่ถามว่าแซ่บเวอร์ไหมอิ่มแซ่บทำกินเองคือเฮ็ดเฮ็ดกินเองนี่คือเลิศพี่น้อง
<laughs> เดี๋ยว แม่น
เท่ากัน บ่ได้ไปซูเปอร์ ขี้คร้านไป พอออกไปข้างนอกมันก็ต้อง ล้างหน้าล้างตาแม่นบ่ แต่งตัวเป็นบอย ก็เลยขี้เกียจไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันร้อนด้วย
แม่น
ที่นี่เขามีส่งถึงหน้าห้องเลยนะทุกคน ส่งฮอดหน้าบ้าน สะดวกสบาย มันก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละ บ้านเราเขาก็ส่งฮอดหน้าบ้านนะครับ เขาก็รับของ แต่อันนี้ อันนี้อยู่ อยู่ทางอพาร์ตเมนต์ค่ะ มันก็มา หือ มันก็มาส่งฮอดในอพาร์ตเมนต์เลย อืม ก็คือ กินไปคุยกันไปดนๆอยู่เพราะว่า เข้าว่าง เข้าว่าง แซ่บถูกใจ
กุ้งก็นุ่มๆ
กุ้งเด้งเนาะ กุ้งกรอบ เด้งๆกรอบๆพี่น้อง
อร่อยมากละมุนปากเวอร์
อืม อืม สดใจกับบักเตินนะ อืม มึง
ยังสดอยู่เลยจ้า
อือหือ
ไม่แบบ
ถามว่าคุ้มค่าบ่ คุ้มค่าอยู่มันได้หลาย
แม่น
เพราะซื้อกิน น้อยเดียวก็เป็นพันแล้ว แต่รสชาติก็บ่ถูกปาก
แม่น ทำเองรู้สูตรจ้ะ
อืม
อืมจบครับ
บักแตงก็กรอบกรอบ อืม
กินนะ กินหายอะไรค่ะหายลืมบ้านไปเลย
อืม ชวนกันว่า เราถ่ายคลิปนำดีกว่าเนาะ อืม บ่มีหยังเฮ็ด เผื่อมีผู้ใดอยากติดตาม อยากเข้ามาเว้านำ เว้านัวหัวม่วน อืม
หอม มะเขือเทศอินเดีย นัวคัก
แต่มันมี แต่มันมีพริก พริกหรือว่าพวกตะไคร้เนี่ยพี่น้องส่งมาจากประเทศไทย ตะไคร้โลละสามพันเก้า
อืม
อืมมาขายอยู่นี่นิดเดียวหัวเดียวจักบาท ร้อย ร้อยสองร้อย
โอ้ยสอบแห้ง
อยู่นำกันสองสาวก็บ่มีหยังจ้าก็จั่งซี้ล่ะ อืม
สองสาวดาวยั่ว
ลูกค้าไม่มีก็ นึกว่าจะทำอะไรกินกินแล้วก็นอนค่ะ
แม่น
อืม
ตื่นขึ้นมากินอีกเด้อปะเนี่ย
เอา มันมีไข่อยู่แล้ว
อืม กินเก่งขนาดนี้จะมีคนเลี้ยงไหมคะ
ครับครับ
นัว ผักกรอบผักกาดกรอบกรอบเด้อ อีหลีว่าบ่ได้ตัวได้เนี่ยผักกาดแซ่บอีหลี หวานพร้อม อืม
อืม
อืมกรอบเวอร์
สิอิ่มแล้วไหม อืม หลายครั้ง
เห็นเลยจ้า นี่เข้าไปผัก
ฉ่ำๆจึ้งๆอืม
แม่น
อืม
อืม อืม โอ้ย อืม แซ่บ
อืม อัน เฮาบ่ได้ตัดต่อคลิป ตัดบ่เป็น เอาจั่งซี้ล่ะ
อืม
เนาะ
เพราะว่า อย่าเฮ็ดแบบนี้กันบอกได้เด้อ กินนั่นกินนี่บอกให้ให้ได้เด้อเฮ็ดให้กิน เฮ็ดให้มึง
อยากกินแต่แมงกะพรุนหัวกระสุนอะไรอยู่นี่มันผัดบ่มี อืม เดี๋ยวถ้าได้ไป ลูลูหรือแบบซุปเปอร์มาร์เก็ต เราไปซื้อแซลมอนมากินกัน
นี่เราบอกรู้
นี่ แซลมอนช่ำๆ เออ บอกได้คำเดียวว่าเลิศ ปลาร้าเลิศมาก
นัวครับ
อืม อาหารบ้านใดก็สู้บ้านเราบ่ได้ดอกพี่น้อง
แม่น
คือเลิศที่สุดแล้ว
อาหารจานอาหารอีสานแซ่บสุดแล้ว คือตำบักหุ่ง
อืม
อยากกินแกงเห็ดขมเด้
อืม
กินไข่ค่ะวิตามินไข่เหลือง
มามากินนำกันจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะที่คอมเมนต์มาเด้อคุณเด้อ
อืม
อิ่มแล้วแล้วก็สิพากัน กินแล้วเราก็สิพากันนั่งโซกันจะข้าวเราก็แยกย้ายนอน
ขอบคุณคน
อืม อืม เราไม่ได้นินทาใครรู้
งอม
อืม
พูดจากเขาเฉย
อืม อืม
ว่าเล่นด้วยจ้า อืม ห่างครับ แต่งตัวบทถาด ป้าน เห็นบ่ล่ะ นั่งแป๊บเดียว ขวัญแล้ว
ยำกุ้ง สูตรปลาร้า พริกป่น คือมันจึ้งมันรสมากมันทำอะไรมันทำง่ายๆนะ คือง่ายกินง่าย
อืมเผ็ดแซ่บแซ่บ
อืม
เอาจริงนะตำแตงสกุ้งสด แซ่บ คอมเมนต์ได้เลย ว่าอยากให้กินให้กินแบบไหนอาหารแบบไหน กินให้มึง
ตั้งแต่ก็ฝาก กดติดตามช่อง YouTube น้ำเด้อพี่น้องแล้ว อืม ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ถ้าก็จะเฮ็ดคลิปออกมาให้เบิ่งเรื่อยๆแม่น
เรื่อยๆเออเนี่ยก็เราซ้อมกัน
บางคนก็สิเบื่อพี่น้องเพราะว่า เพราะว่าเฮ็ดคลิปกินกันหลายเนาะ
อืม
แต่กินแต่ละที่นะไม่เหมือนกัน อันนี้กินอยู่ซาอุ มันคือพวกบ้านเฮากินกินอยู่บ้านเฮา อืม อิ่มค่ะเต็มท้องอันเนี้ย
<laughs> เอาไปอ่ะ
อืม
อยากหัว
อืม เนี่ย
เป็นไหนน้องคนเมืองหิวปะล่ะ หิวปะจ้า
อืม
อยากนำปะจ้า
เดี๋ยวครับ พอกันใหม่ คลิปนี้กับ ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเข้ามา พอกันคลิปหน้า บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีกันลูกบ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันกับสาวไทยในซาอุดิอาระเบียจ้ะบ๊ายบาย
นอนค่ะ บาย